วัดแทบแตก งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดทะเลเพลาะ เจ้าภาพหอบเงินกว่า 300,000 บาท โปรยทานวัดแทบแตก งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดทะเลเพลาะอำเภอหนองหญ้าไซ เจ้าภาพเปิดงาน หอบเงินสดมีตั้งแต่เหรียญ1บาท แบงค์20 แบงค์50 แบงค์100 แบงค์500 และแบงค์1,000 บาท กว่า 300,000 บาท มาโปรยทาน ประชาชนทราบข่าวมารอแย่งเงินกันแน่นวัด และวัดก็แทบแตก โดยทางวัดจัดพร้อมกัน 12 วัด ภายใต้ชื่องานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต 2 ภาค 3 จังหวัด 12 วัด 108 ลูกนิมิต ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ มหามงคลอย่างยิ่ง ครั้งแรกของประเทศไทย ที่วัดทะเลเพลาะ ตำบลหนองขาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี พระอธิการวิโรจน์ คุณวิโร พร้อมคณะกรรมการวัด ร่วมกันประกอบพิธีเปิดงาน ผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม จนถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 โดยมีคุณแม่มยุรี ธีระสังวร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมญาติพี่น้องและครอบครัวธีระสังวร ร่วมกับคณะผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันนำปัจจัยเงินสดมาโปรยทาน แจกทองคำและของรางวัลจำนวนมาก ให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมพิธีเปิดงานบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดทะเลเพาะ รวมมูลค่ากว่า 300,000 บาท ของรางวัลประกอบด้วยเงินสดมีทั้งแบงค์ 1,000 บาท แบงค์ 500 แบงค์ 100 แบงค์ 50 แบงค์ 20 บาท ห่อเหรียญทองคำ1สลึง ตู้เย็นพัดลมข้าวสาร น้ำมันพืช บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผ้าห่มนวม เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ และเครื่องอุปโภคบริโภคอีกมากมายค่ะ รวมกว่า 800 รายการ รวมมูลค่ากว่า 300,000 บาท ขึ้นบนรถเทรลเลอร์ โปรยทานให้ประชาชนที่มาร่วมงาน เปิดงานการโปรยทานมีทั้งเป็นเงินสดและคูปองให้ผู้ที่โชคดีได้รางวัลอะไร ก็ให้นำคูปองมาแลกรางวัลกลับไปบ้าน งานนี้มีประชาชนที่ทราบข่าวได้หลั่งไหลกันมาร่วมงาน และแย่งเงินโปรยทานกันแน่นวัด ชนิดที่เรียกว่าวัดแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ โดยมีพารามอเตอร์บินโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ส่วนผู้ที่โชคดีเป็นผู้หญิงแย่งได้คูปองสร้อยทองคำ1เส้น นำคูปองมาแลกสร้อยคอทองคำกับคณะกรรมการ และเอ่ยปากว่าดีใจมากที่ได้มาทำบุญที่วัดทะเลเพาะ และยังโชคดีได้รางวัลสร้อยคอทองคำกลับบ้านอีกด้วย จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดทะเลเพาะ ขณะที่ผู้โชคดีรายหนึ่งที่มาร่วมงานบุญแล้วยังโชคดีแย่งเงินโปรยทานได้คนเดียวมากถึง 1,400 บาท เจ้าตัวบอกว่าวันนี้สบายสุดคุ้มแล้วไม่ต้องทำงาน ด้วยพระอธิการ วิโรจน์ คุณวิโร เจ้าอาวาสวัดทะเลเพาะได้เปิดเผยว่าทางวัดทะเลเพาะร่วมกัน 12 วัด จากภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางในพื้นที่ 3 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดชัยนาท จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดสุพรรณบุรี รวม 12 วัด ได้จัดงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตพร้อมกันทั้ง 12 วัด เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนสายบุญ เนื่องจากสามารถนำบุญผ่านระบบออนไลน์ สแกนผ่าน QR Code หรือเลขบัญชีกำกับไว้ในรูปภาพอุโบสถแต่ละวัด มาทำบุญวัดเดียว ก็จะมี QR Code ให้สแกน ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตได้ทั้งหมด 108 รูป ผ่านระบบออนไลน์ ได้ทั้ง 12 วัด ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาทำบุญที่วัดได้ทุกวัด ซึ่งทุกคนสามารถทำบุญได้ทุกวัดผ่านระบบออนไลน์ ดู QR Code ผ่านสื่อต่างๆ ได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าสะดวกก็สามารถเดินทางไปร่วมทำบุญที่วัดได้ทั้ง 12 วัดภายใต้ชื่อ งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต 2 ภาค 3 จังหวัด 12 วัด 108 ลูกนิมิต ทุกจังหวัดจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีจิตศรัทธาที่เดินทางมาร่วมทำบุญ โดยการทำแผนที่ QR Code ติดแต่ละวัด รวมถึงการทำบุญผ่านระบบออนไลน์ แต่ก่อนโอนเงินช่วยสังเกตเช็ครายละเอียดว่าชื่อวัดถูกต้องตามที่ต้องการจะทำบุญหรือไม่ เพื่อปัจจัยจะได้ถึงวัดโดยตรง เป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่เป็นมงคลยิ่งกับชีวิตและครอบครัว ซึ่งเป็นงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่ยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย ที่มีการกำหนดการจัดงานพร้อมกัน 12 วัด สำหรับวัดที่ 12 วัดที่กำหนดจัดงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตพร้อมกันประกอบด้วย 1. วัดทะเลเพาะ ตำบลหนองขาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี 2. วัดทุ่งโพ ตำบลกระบกเตี้ย อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท 3. วัดพระธาตุมหาพรหม ตำบลนิคมเกษียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี 4. วัดโป่งคอม ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี 5. วัดดอนประดู่ ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี 6. วัดทุ่งกฐิน ตำบลบ่อกรุ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี 7. วัดศรีจันทร์ภาวนาราม ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี 8. วัดวิจิตรรังสิตาราม ตำบลบ้านเชี่ยน อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท 9. วัดป่าสุปฏิปันโน ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท 10. วัดชักฝาง ตำบลหนองแซง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท 11. วัดสมอทอง ตำบลทองหลาง อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี และ 12 วัดทุกสามแท่ง ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ภัทรพล พรหมพักตร์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน